สวัสดีปีใหม่ค่ะ วันนี้เราจะสวัสดีปีใหม่ คุณรักคุณยายในวงค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ พ่อนะคะรถมาไกลมา
กินได้เลยป่ะนี่
กินเฮ้ย
กินแล้วแล้ว
มันบำรุงสมองนะบ่สมอง
กินแล้ว แป้งติดนาเราบ้องว่างมาเนี่ย
อยู่ดีมีแฮงนะคะ
นี่ละนี่ละ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
ปีใหม่เช่นกันครับลูกขอบคุณมากเลยพระเอกเลยแล้วก็นางเอกแดนครับ
อยู่ดีมีแฮงนะคะ สุขภาพแข็งแรงค่ะ
เช่นกันลูกเช่นกันขอให้ลูกสำเร็จทุกอย่างนะครับร่ำรวยร่ำรวยนะครับ
ค่ะ
ลูกทั้งสอง
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่สวัสดีปีใหม่ครับ
ไฟขั้วแม่ก็เหลือปุยหุยแท้
มาสวัสดี
แม่บีสวัสดีปีใหม่ค่ะ
เฮ้ย
ไอ้ต้าไอ้ต้า สวัสดีปีใหม่ค่ะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ
ไอ้พวกไม่ได้ไอ้พวกไม่ได้
ไอ้พ้องไอ้พ้องไอ้พ้อง
อะไรเนี่ย
สวัสดีปีใหม่ครับ
โอ้มันจุ่มกันอยู่ขั้วหมดเนาะ
อันนี้แซ่บๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าหันหน้าใช้ไฟไหม
มันยังมันแหลบอ่ะ
จะไปบังไอ้ให้หน่อยโอ้
แม่น โอ้นี่แจ้งแล้ว สวัสดีปีใหม่นะคะ
คนจะไหนมารอกัน
มันไหนมันไรเด้อไอ้พง <laughs> มันสวัสดีปีใหม่ค่ะ
แม่
มันมาเน่งๆปังๆตามเป็นยัง
เออเป็นกลุ่มยิ่งค่อยแต่ระวัง
โอ้ย ดีดีมีแฮงนะจ๊ะ
มันจะเป็น
ค่ะ กล่องมันหันไปได้เบิด สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ครับ กำลังอยากพอดีเลย
ให้อยู่ดีมีแฮง
อายุแดง
สุขภาพแข็งแรงเริ่มป้อนนาเข้ามา
แข็งแข็งใหญ่ๆยาวๆ
ใหญ่ยาวโอ้ยอย่าว่าใหญ่ยาวแล้ว
ให้มันมาไล่เป็นที่ฮักของพี่ๆแม่ๆแบบนี้ตลอดไป
ใหญ่นี่หมายถึงว่าเติบโตเจริญหน้าที่ในการงาน ยาวนี่ก็คืออายุยืนยาวแล้วก็ผลเยอะ
เหรอเอาความจริง
หากิน
ผลเยอะด้วย
คนเนี่ย
ไปเอาซ้ำนั่นแหละอย่าเอาหลาย
คนนี้หมายถึงผมจะเกือบล้น
โอ้
แต่เงินในบัญชีเดี๋ยวนี้ก็ใส่บ่เบิดอยู่
โอ้ยสาธุเด้อสมพรปากเนี่ย
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่อัน LN
กินนะเด้อน้องมีประโยชน์นะ
ว่าอะไรฝันแล้วเนาะ
ทุกอย่างที่กินที่เกิดวัฒนาขอให้
เออ
บ้านเนี่ย LN นี่มันคงถาวรเป็นที่รักของแฟนๆตลอดไปทำอะไรก็ประสบความสำเร็จธุรกิจทุกอย่างที่ทำ
อืม รักษาสุขภาพเด้อพี่
เช่นกันน้องๆขอบคุณมากๆที่เป็นปีใหม่
ค่ะสวัสดีปีใหม่ค่ะ สวัสดีปีใหม่ทอปอน
กินแต่สีขาวบ่นี่
โอ้ย
โอ้ยอย่าว่า
กินแล้วช่วยอะไรบำรุงสมอง
ช่วยให้ ยังก่อน วันนี้จะนิ่ง
วันนี้คุณจะนิ่ง
จะนี่ไม่กวนควันตา
เออ
<laughs> เอาสุขภาพแข็งแรงพี่
ขอบคุณครับ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีครับผมขอบคุณครับ
อันเปิดไฟไปนี่
แล้ว
เปิดแล้วอ้าวขนม ขอบคุณครับ
ครับนะ
อุ้ยเราลืมเกียรติขอบคุณครับ อาจารย์พี่ขอบคุณค่ะ เออนี่ดีดีไม่แห้งนะพี่มันมันปังๆเฮงๆรวยๆ
สวัสดีปีใหม่ครับเช่นกัน ขอบคุณหลายๆครับ
ค่ะสวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดี
สวัสดีปีใหม่
ไอ้ปีใหม่คือเอาอันนี้มาให้
เอากระบี่ซ้ำนี่ไหม
ว่าให้อ่ะ
ไปยัง
พ่อกับเศร้าแบรนด์
ไปว่าซื้อเจียวล่อลื่นเจ้าอยู่
เอาข้าเจ้าอยากได้อันเป็นกระเช้าค่ะ
โอเค
เอาใจให้เรา
มันกว่าร่างกายนะ
เออสวัสดีปีใหม่ค่ะสุขภาพแข็งแรงหายเจ็บหายป่วยไวๆมันมาร่ำรวยเงินทอง
เรื่องในวันปีใหม่ก็
ขอให้ความรักสดใสรุ่งโรจน์รุ่งเรืองฟูเฟื่อง
ร่ำรวยเงินทองยกเว้นเสียงทอง
กระเดื่องแมว
เรื่องในวันที่พวกเธอมาของเอามาไว้อันอาวุโสโอเค ขอให้พวกเธอได้กลับไปความสุขความเจริญ
โอ้ย เออ
คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนาทุกประการ
เออเสียงไปกับมือเขามือเขาช่วย
ขอให้เดินทางปลอดภัยทุกที่ทุกงานนะจ๊ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
มันมาจ้า พี่น้องน้ำเด้อบ๊ายบาย
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีปีใหม่จ้ะแม่
สวัสดีค่ะ
สุขภาพแข็งแรงนะคะ
โอ้แม่
ยังออมหานอยู่นี่หากันยังบ่พอเบิดอยู่
สวัสดีปีใหม่เมื่อนี้อันมันกว้างเนาะมันก็เลยใหญ่กันอยู่
จักไสอยู่ไสยังว่าหนูยังหาอ้อมอยู่
จ้า สวัสดีปีใหม่เหมือนกันนะคะ
ไป
สวัสดี แฟนคลับน้องแนนแฟนคลับใจเกินร้อยน้ำเด้อค่ะเด้อเมื่อนี้เสือเป็นทรงไทยปีเก่า
นี่
ตอนรับปีใหม่เมื่อนี้เฮามาเข้าดาวอยู่จัด
ชัยภูมิ
จังหวัดชัยภูมิ
อยู่รัฐชัยภูมินะคะ
บรรยากาศดีดี
งาม
หลังเวทีก็เลิศพร้อม
เลิศที่กว้าง
หลังเวทีดีแล้วก็อยากให้พี่น้องมามวนมาเข้าดาวน้ำกัน มาเลย
ให้แม่สุขภาพแข็งแรง
จ้าขอบคุณค่ะ
ร่ำๆรวยๆเดินทางตลอดปลอดภัย
ขอบคุณน้องแน่นแล้วก็
หากินได้มันหมาน
เริ่มคือกันเลยค่ะ
<laughs> จ้ะ
ขอบคุณมากมาย
เอานอนต่อ <laughs> สวัสดีปีใหม่ค่ะ
ดีไหมครับ
สู่ชีวิตค่ะ เมื่อนี้กินอันนี้ก่อนเด้อบำรุงก่อนเมื่อนี้บำรุง <laughs>
สวัสดีปี
เดี๋ยวให้ถามจะแม่
สวัสดีปีใหม่ค่ะ โอ้ยเนาะ
อยู่ดีไม่แห้งหักกันโดนๆ
ยาเด็ก
อยู่ในข้างในขันเศร้าหักกันไปได้กันจังบอกฉัน
อ่านอะไรอ่านหน้าก่อน
ว่าไม่อ่าน
เจ้ากัดอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวย
ว่าใน
ไม่มันยังไม่ได้ใส่โอ้ย
อ๋อหมายถึงว่าเป็นคลิป
ใช่
ไม่ได้สดเมียสาว
สิใส่อยู่ อยากแต่เจ้าของมาสวย
สวัสดีปีใหม่
สวัสดีปีใหม่แม่โต้งค่ะ
ค่ะ
ให้แม่อยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทอง
ส่งมาลำด้วยสุขคนเด้อทนายเหลิมน้องแนนมัญญพรบันเนตมาสวัสดีปีใหม่แม่ไอ้สุขส่งมันมานปังปังสุขคน
สาธุค่ะ
ทั้งน้องเหลิมทั้งน้องแนนนะคะ
แม่ก็มันมาด้วยกัน
มันหวานด้วยกัน สวัสดีปีใหม่ค่ะ ไม่ดูนะอีกแล้ว ไปทานไหม สุขภาพแข็งแรงนะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ ย่างขาออมหันมาได้กวาดได้ที่รวยๆยกนึง สุขภาพแข็งแรงนะคะมีความสุขมากๆนะคะ
ไอ้แนน
เศร้าในเด้อค่ะ
ขอเขาจริงด้วยนะลูก
เบิงนาทียาดกวาดหัน สวัสดีปีใหม่ค่ะแม่ ให้แม่อยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยเด้อจ้า ไม่ได้ สาธุค่ะ
เนี่ยมันมาแล้วนี่